ครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศครับผมจอนนี่กองปราบครับขออนุญาตพาทุกท่านมาเยี่ยมชมค่ายมวยจอนนี่กองปราบนะครับกับบรรยากาศค่ายมวยเล็กๆที่สานฝันสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆเยาวชนในแถบชุมชนถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอแถวบ้านผมครับวันนี้ครับผมกำลัง ติดตั้งเวทีนะครับเพื่อให้น้องๆหนูๆได้มีสถานที่ฝึกซ้อมมวย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับดีกว่าเอาเวลาว่างไปเล่นเกมติดเกมงอมแงมนะครับ ตอนนี้ เรากำลังติดตั้ง เวทีมวยนะครับขนาดเกือบมาตรฐานนะครับพอได้มีพื้นที่ให้น้องๆนักมวยได้มีพื้นที่ฝึกซ้อมนะครับฝากไปถึงเยาวชนที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่ บ้านทุ่งนามือปราบของผมนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารบ้านนาแกนะครับอยากจะออกกำลังกายอยากจะเรียนรู้วิชาต่อสู้นะครับเมื่อวานเราได้จอมโหดอิมิเนนแอร์มาเป็นครูมวยเทรนเนอร์วันนี้ครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้อดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือกำลังเดินทางมาครับ ปวริศเสถียรยืนยงครับกำลังจะเดินทางมาเป็นครูมวยทางค่ายของผมครับก็มีน้องๆน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นนักมวยชื่อดังนะครับก็จะมาฝึกซ้อมฝึกสอนทางเราไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็มีพื้นที่ให้น้องๆมีอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆได้มี สถานที่ได้ออกกำลังกายได้เรียนรู้วิชาการป้องกันตัวนะครับสำหรับนักท่านน้องๆคนไหนอยากจะ ขึ้นชกพี่จอนนี่ก็จะสนับสนุนพาไปเปรียบคู่มวยชกสำหรับเร็วๆนี้วันที่สิบสามครับอำเภอตะการพืชผลเจ็ดตัวในค่ายผมค่ายจอนนี่กองปราบครับ ขึ้นสังเวียน อีกรอบวันที่สิบสามนี้ฝากเชียร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยและฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับถ้าอยากจะเอาบุตรหลานของท่านมาเรียนวิชามวยมาฝึกซ้อมมวยหรืออยากเป็นนักมวย ผ่ามาสังกัดค่ายผมได้ผมไม่คิดตังค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีโอกาสมาพาบุตรหลานของท่านมาซ้อมมวยณทุ่งนามือปราบของผมครับและฝากไปถึงแฟนคลับจอนนี่มือปราบ เอฟ ซี ที่รักในกีฬามวยที่ชื่นชอบมวยนะครับท่านใดมีอุปกรณ์กีฬามวยนะครับผมจอนนี่กองปราบ กราบขอความเมตตาความอนุเคราะห์เผื่อท่านมีอุปกรณ์มวยที่เหลือไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายนวมกางเกงกีฬากางเกงมวยหรืออุปกรณ์ต่างๆครับจัดส่งมาให้ผมได้นะครับมอบไปยังน้องๆหนูๆนะครับที่กำลังจะมาเป็นสมาชิกใหม่ในสีเสื้อจอนนี่กองปราบณทุ่งนามือปราบครับกับบรรยากาศค่ายมวยอยู่บ้านนอกนะครับอยู่ต่างถิ่นทุรกันดารนะครับแต่ผมคนหนึ่งอยากจะสนับสนุนเพื่อจะสานฝันเด็กๆนะครับให้เขาได้มีแรงบันดาลใจเอาเวลาว่างมาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเอาเวลาว่างไปทำสิ่งไม่ดีขอเป็นกำลังใจคนไทยทั้งประเทศครับและฝากเป็นกำลังใจให้กับค่ายมวยจอนนี่กองปราบด้วยนะครับวันทุกๆวันตอนเย็น ผมไม่ติดภารกิจผมจะสอนมวยอยู่นี่ทำกิจกรรมไล่นาสวนผสมอยู่นี่หากมีภารกิจจับโจรผมก็จะบินไปไปจับโจรครับขอเป็นกำลังใจคนไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ ตอนนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านทั่วประเทศไทยครับ กับค่ายมวย กลางทุ่งนาบ้านๆนะครับค่ายจอนนี่กองปราบนะครับพบวันนี้กับยอดมวย แชมป์ปูนเสือตัวที่สี่นะครับ ปวริศเสถียรยืนยง นะฮะ วันนี้ครูมวย แชมป์ปูนเสือระดับประเทศไทยนะครับมาเป็นครูมวยนะฮะ อ่า
อีก หนึ่งสองหลังอีก หนึ่งสองอ้าวโอเค ย้ายไปนี่ย่ำไปทางซ้ายมันจะซ้ายก่อนเนาะซ้ายซ้ายนำไปทางขวาขวา
สวัสดีครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศครับ
ขวา
วันนี้มาดูบรรยากาศค่ายมวยณท้องทุ่งนามือปราบนะครับ
ซ้าย ซ้าย ขวาขวาขาอยู่ระยะห่างกัน
ตำบลละเวบ้านนาแกครับ
เป็นมาร่วมกันแบบนี้มันตีบ่ได้
จังหวัดอุบลราชธานี
เอาใส่ก่อนเด้อ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากยอดมวยเมืองไทยนะครับ
ใส่ก่อนไป สองขวา
แชมป์มวยปูนมวย
หนึ่ง
รอบปูนเสือตัวที่สี่ครับ
ซ้าย
ปวริศเสถียรยืนยงครับ ให้เกียรติมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับทางค่ายครับ
สองขวา หนึ่ง สองอ่าเดินนะเดินนะหนึ่ง
ครับ
สองถอย
ยอดเลยนะครับ
หนึ่ง
นี่ครับ
สอง
คนแรกครับเกงดำนี่ครับแท็กเตอร์
สอง
ชกมาแล้วสามครั้งนะครับชนะสองแพ้หนึ่ง
ดีครับวิธี
มันเป็นยางหากระป๋อมเนี่ย
นะครับ แท็กเตอร์จอห์นนี่กองปราบ
เอาเดินนะหนึ่ง
โอ้ย บอกว่าแท็กเตอร์
แอน
คนที่สองนะครับ
เอ้ยคนที่สอง
นี่ทีเด็ดของทางค่ายเลยนะครับ
สอง เฮ็ดขึ้นยางหากระป๋อม
ดีครับ
เพชรอนันต์จอห์นนี่กองปราบนะครับ
เลย ไปไปหนึ่ง
ชกมาแล้วสองครั้ง แพ้รวดครับ
เออไปถอย หนึ่ง สองอ่ะไปซ้าย
คนที่สาม
ซ้ายไปซ้ายหนึ่งสองขวา
เจ้าจอมจอห์นนี่กองปราบครับชกสามชนะสามครับ
สองโอเคนะอีก นะนะหนึ่ง
ส่วนนี้ครับ
ถอย
ซุปเปอร์แบงค์จอห์นนี่กองปราบชกมาแล้วสี่สิบหกครั้งนะครับ
สองโอเค
แพ้หกชนะสี่สิบนะครับ
สูงมือตั้งสูงเนาะ
ไม่มีเสมอครับ
หลังขยันขึ้น
อืม
มัดหนา
วันนี้เราได้
เวลาเฮ็ด เงาแขนเงา
เทรนเนอร์นะครับเพิ่งบินมาจากฮ่องกงเลยนะฮะ
เวลาเขา
อ่าปวริศเสถียรยืนยงนะครับ
ต่อยเสีย บอกไหวเนาะกันบอกไหวเนาะเวลาต่อยนี่ก็ต้อง เอาตรงนี้เนาะต่อย สวิงมัดเนาะต่อยปั๊บต่อยเร็วๆปั๊บคือการเท่าสิต่อยเร็วปั๊บแล้วกลับเข้ามาปั๊บแล้วกลับเข้ามาเห็นบ่ถ้าต่อยแซ่ไว้มองหน้าเขาก็เปิดเขาก็สิเตะเอาเนาะปั๊บจังซี่เขาเคยลักม่วงบ่
อืม
ไว้ไว้ฝ่ากลับมาปั๊บนี่นะปั๊บนี่เห็นบ่ขาก็ต้องก้าวไปนำ
อ่า
ย่ำสุดกันแม่นบ่ เออโอ้ยนี่
เออ
ใส่ ใส่เออหมอนี่ลักม่วงเก่งเอ้า
อ่าทางซ้าย อ่า
เอาพร้อมกันเด้อเดี๋ยวสินับเด้อ
อ่า เออ
แขนยาวๆ เวลาต่อยพร้อมกันนี่ไผแขนยาวกว่าเด็ดเปรียบเห็นบ่ดีกว่าเห็นบ่
อ่า อ่าออกยาวๆ
เอาเด้อเอาพร้อมกันเด้อเอาปึ๊บปึ๊บ เออปึ๊บ เออปึ๊บ ยาวๆยาวๆเอาปึ๊บหนึ่ง
ออกแห้งๆออกยาวๆ
เออสอง
อย่าเหี่ยงแต่ตีนที่
สาม
จับตาดูไอ้ตัวเล็กนี้นะครับทีเด็ดของทางค่ายเลยนะครับ
เอาได้บ่ต้องทืบเด้
เพชรอนันต์จอห์นนี่กองปราบนะครับ
ปั๊บเนี่ยขยิงเนี่ยสองเนี่ย
ชกแล้วสองครั้งนะครับ
เอ้ย
แพ้สองนะครับ
เออเบิ่งเด้อ ปั๊บนี่เห็นบ่ ปั๊บเห็นบ่มือสูงอ่า
ครับผม วันนี้เราได้ยอดมวยจาก
ใส่
แชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับปวริศเสถียรยืนยงนะครับ
เนาะมวยไทย เห็นบ่ปั๊บ
ครับผม
อ่าเขาสวิงมัดเนาะ
นี่คือค่ายมวยครับบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านๆครับ เพื่อสร้าง
พร้อมกันสอง
เด็กๆสานฝันเด็กๆให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ห้า ฟังมวยดีเจ็ด
ออกกำลังกายเผื่อวันหนึ่งไม่แน่
แปด
เด็กๆเหล่านี้เขาอาจจะเป็น
เก้า
ยอดมวยในอนาคตก็ได้ครับ
โอเค อ่าต่อไปขวาเนาะ
นี่เลยครับเจ้าเพชรอนันต์จอนนี่กองปราบนะครับนี่
ข้างขวาซ้ายข้างขวา
ชกมาแล้วสองครั้ง
เออขาซ้าย
แพ้สองครั้งครับ
ข้างหน้าตลอดขาซ้ายข้างหน้า
<laughs> วันที่สิบสามแก้ตัวใหม่นะครับ
ข้างขวาก็คือ
เออ
ก้าวไปก่อนนี่
บักอ้วนไปขายบักม่วงอยู่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่นะ
<laughs> นี่ครับเราได้ครูมวยนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ
หนึ่งสองเนาะ
ปวริศเสถียรยืนยงนะฮะ
มันยาวๆไอ้แขนยาวก่อน
มาเป็น
ขาเอ่อมือซ้าย
เทรนเนอร์นะฮะมาเป็นเทรนเนอร์ของทางค่ายนะครับ
ขาซ้ายติดขวา เออมือซ้ายติดหูมือขวาต่อย
อืม ครับ เราได้
หนึ่งสอง
แชมป์มวยรอบปูนเสือเลยนะครับมาซ้อมให้กับทางค่ายนะครับอ่า
สอง เวลาต่อยเขาเนี่ยมึงไปมัด
นี่
ไปมัด น้องอ่ะ เด้อความกันเด้อฟังเด้อเริ่มหนึ่ง สองเนี่ยไปฝุ่น สามเนี่ยมึงไปมาจากของสี่ มันผมมีเขียนเลยนี่เนี่ยมึงไปมันนี่ฮะ เออหก เก้า เจ็ด
ฝากไปถึงบุตรหลานของท่านนะครับผู้ปกครองท่านใดอยากเอานักบุตรหลานของท่านนะครับ มาซ้อมมวยมาฝึกวิชาป้องกันตัวเชิญเลยได้เลยนะครับทุกยามเย็นนะครับ
เก่าไปก่อนเนาะ
ผมพร้อมจะฝึกวิชาป้องกันตัวให้และก็จะมีเทรนเนอร์ครูมวยชื่อดังระดับประเทศมาสอนให้บุตรหลานของท่านฟรีนะครับผมไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาได้เลยนะครับ นี่เลยครับ
ปั๊บ
กับค่ายมวยแบบบ้านๆนะครับ
ปั๊บ
ปวริศเสถียรยืนยงนะฮะ
เอ้ย ยาวยาวปั๊บ
มาเป็นครูมวยนะครับ
เอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเออปั๊บ
เพชรอนันต์ครับเรามีเพชรอนันต์นะครับ
ปั๊บมา อ่า
ทีเด็ดของทางค่ายนะครับเพชรอนันต์นะครับ
ซาซาปั๊บ
ในน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนะครับ
เออ
ชกมาแล้วสองครั้ง
ขึ้นครับ
แพ้รวดทั้งสองครั้งนะครับ
ปังปังเออปั๊บ
<laughs> ทีเด็ดนะครับเออ
ปังเออปั๊บปังปังเอ้ยปั๊บ
สุดยอดเลยครับวันนี้เราได้
ปังปังเออมา
ครูมวย ระดับแชมป์มวยรอบปูนเสือเลยนะครับ
เอา อ่อน
อืม
อย่าไม่ต้องเก่งเออปั๊บ
นี่ครับ ปวริศเสถียรยืนยงนี
ปั๊บเออ ยาวยาวแขนยาวปั๊บ
่
ปังปังเอาเลยเออปั๊บปังปังยาวปั๊บปั๊บ
อืม นี่ฮะ ครับ
เออปั๊บปั๊บเขาบอกนะปั๊บปังปังเออ
ของแท้ครับของแท้
ปั๊บ
ค่ายมวยนี้ของแท้นะครับค่ายมวยนี้ถึงจะอยู่บ้านนอกกลางท้องท้องไร่ท้องนานะครับแต่บอกได้เลยว่าของแท้นะครับเออเมื่อวานเป็นจอมโหดเอมิเนนแอร์วันนี้เป็นปวริศเสถียรยืนยงนะครับมีแต่ของแท้นะครับอ่าฝากไปถึงบุตรหลานของท่านนะครับท่านใดผู้ปกครองท่านใดอยากจะพาบุตรหลานมาเป็นนักมวยมาออกกำลังกายเชิญนะครับหรือท่านใดอยากมาออกกำลังกายร่วมกับผมเชิญนะครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายผมมีเครื่องดื่มอาหารการกินให้เต็มที่ซ้อมมวยเสร็จก็สแต็กเหล้ากับผมได้เลยนะครับ
ปังเออมา ปั๊บเออมา
<laughs> เออซ้อมมวยเสร็จก็กินเหล้าต่อกับผมได้เลยนะฮะเพราะผมสแต็กเหล้าเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะฮะ <laughs> อ่า
เวลาเตะใส่บนนี้เตะมั้ง
อ่า
เออขานี่ขยัน ขานี่ขยันขึ้นเวลาเตะขยันขึ้น
อืมนี่เลยครับ
แล้วก็ยับไปก่อนเนาะ
ถึงจะเป็นค่ายมวยแบบบ้านๆนะครับแต่เราได้ยอด
ขยับ ขึ้นนะ
เทรนเนอร์มาจาก
สะโพก ตัวมา
ฮ่องกงบินมาจากประเทศฮ่องกงเลยนะฮะตอนนี้ปวริศเสถียรยืนยงไปเป็นครูมวยอยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะฮะแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สี่นะครับปวริศเสถียรยืนยงยงยง
เดี๋ยวขยิงขึ้น
อ่า
ปั๊บ
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ปวริศด้วยนะครับโอ้โห เอฟ ซี ปวริศเยอะแยะมากมายเลยครับ
ปั๊บอ่าหนึ่งสอง ปั๊บปั๊บเตะ
นี่เลยครับ
เออ
ค่ายมวยแบบบ้านๆนะครับ
ตัวอ่อนตัวอ่อนขาขยิงขึ้น
นี่คือเจ้าจอมนะครับ
ขาขยิงขึ้น เพราะว่าผมไปยืนแบบนี้
ในน้ำหนักสามสิบสามกิโลกรัมนะครับส่วนตัวนี้นะครับทีเด็ดของทางค่ายนะครับเพชรอนันต์นี่
มันซ่า ขยิง ขยิงไว้ตลอดเวลาไป
<laughs> เพชรอนันต์เพชรอนันต์นะครับเพชรอนันต์
งาน อ่ะ
ชกมาแล้วสองครั้งครับ
เตะ ปั๊บ
แพ้รวดทั้งสองครั้งครับเออทีเด็ดครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> ทีเด็ดครับเพชรอนันต์เออ <laughs> เออของแท้นะครับ
ปั๊บ เห็นไหม
วันที่สามสิบสามนี้แก้ตัวครั้งที่สามนะครับเพชรอนันต์นะครับเออครับผม
มา วันชัย
อืมอ่า
อ่า
นี่ฮะ
ตัวนอนตัวนอนโยกขาขา
นี่เราได้ครูมวยนะครับต้องขอบคุณทาง
เออ โยกโยกอย่างนี้เออ
ปวริศเสถียรยืนยงนะครับอืม
เอ้ย
สุดยอดเทรนเนอร์นะฮะ
ยิงขึ้น
อืม
เออมา
โทษจับไปนะ
ยิงขึ้นแนมใส่แนมใส่แนมที่คู่ต่อสู้นี่แนมท้องแนมหน้าอกนี่นะ
อ่า
จับ เออยับ ต่อย
เวทีสร้างขึ้นนี่
ซ้ายขวา เตะขวา ปั๊บโอ้ยขึ้นมาดีจับ ปั๊บต่อยหนึ่งสองปั๊บปั๊บ
แววแววก็กินดาบสีนเว้ย
ทำไม ต่อยปั๊บปั๊บหนึ่งสอง
เออ
ปั๊บปั๊บเตะขวา เอาเว้ยโอเคมาเนี่ย ตัวอ่อนตัวอ่อนจับ ปั๊บมาเวลาจับขยับก้าวไปนำจับ ปั๊บเออมือนี้จะตกปั๊บ
ต้นจับดีๆกล้องเขาจะเบิ่งกันทั่วประเทศ
ปั๊บมาจับ
จับ
ปั๊บมาต่อย ปั๊บมาหนึ่งสองปังปังเตะขวาเอาเว้ยเออลิ้นยืน ยืนเวลายืนขยิงขึ้นบ่มันเอาส่วนเท้าถือยืนคันยืนส่วนเท้ามันเสียหลักคนบอลขยิง ปั๊บเห็นไหมเตะขวา ปั๊บเออน้ำหนักมาทางหน้ากันตัวน้ำหนักถอยหลังมันจะเสียหลักเห็นบ่ขยับ ปึ้งไปมาข้างหน้าเนี่ยขยับ ปั๊บหนึ่งสองปั๊บปั๊บเตะเอาเว้ยดี
เออ
หนึ่งสอง ปั๊บปั๊บเตะขวาเอาเว้ยเออดีอ่ะ
หนึ่งสอง เอ๊ะอ่าเฮ้ยมันมันมีโน้ตมันอยู่ให้ให้คู่คนนี้
นะ
หาเสื้อมันเอา
นะ อ่ะครับ ขยิงขาขาหลังขยิงขึ้นจำไว้ว่าขาหลังต้องขยิง
มีโอกาสมานะครับจับดีๆไม่ใช่ไม่สั้น ทุ่งนามือปราบครับพาบุตรหลานของท่านมาร่วมซ้อมมวยกับผมได้เลยครับ
เออยิงตัวอ่อน
ยินดีต้อนรับนะครับ
ตัวอ่อน
ค่ายมวยแห่งนี้มีแต่โคตรมวยนะครับชื่อดังมาเป็นเทรนเนอร์นะครับ วันก่อนนะครับเป็นจอมโหดอีมิเนนแอร์วันนี้เป็นปวริศเสถียรยืนยงนะครับ
ไอ้ไอ้
ยับ
ใส่หนึ่งเขาบอกให้ใส่ได้
ปั๊บเออยับ
อืมถอดได้เดี๋ยวผมถอดไปไว้
ปั๊บหนึ่งสอง ปั๊บปั๊บเตะขวา
ถอดไส้ไปให้นะ
เอาเว้ยเออเตะขวา
อืม
จักเดือนยังมาเอาได้
ปั๊บเออนี่ไป ปั๊บปั๊บ
นี่
ปั๊บ
นี่นี่ครับดูเทรนเนอร์ครับ
ยับ ปั๊บหนึ่งสอง
นี่
ปั๊บขวา
นี่
ปั๊บ
นี่มันต้องอย่างนี้ครับ
ยับปั๊บยับยับปั๊บปั๊บเอ๊ะปั๊บเออดีมา
การฝึก
เป่ามีเลยครับ
หรือใครไม่อยากจะซ้อมมวย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจับก่อน
จะมาสแต็กเล่ากับผม ผมก็ต้อนรับนะครับ
เดี๋ยว จำ จำเรื่องนี้
เออ
อาจารย์มันสอน บ่บ่เออนี่
ของแท้ของแท้
เวลาต่อยเนาะ เวลาต่อยปุ๊บยกมาแบบ หมุนสันมัด เนี่ยสันมัดเนี่ยคือเนี่ยคือเนาะ
S S S S
แล้ว
S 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 S
แยบ
S S
แยบอัพหนึ่งสองอัพอัพขวา เอาเลยเออเมื่อนี้ขึ้น นี่ลง นี่เนาะ หนึ่งสอง
อืม
นี่นะ แยบ อัพหนึ่งสองอัพอัพอัพเอาเลยเออพยายามขึ้นถ้ายืนเต็มตีนมัน
อืม
มันเสียหลายยืนพยายามขึ้น พยายามขึ้นบ่พยายามขึ้นมันเตะสูงเนี่ยเนาะ เตะสูงมากับพยายามขึ้นเนาะหนึ่งสอง อัพอัพอัพ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับณค่ายมวยจอนนี่กองปราบนะครับวันนี้เราได้
มันยังหลาย
ครูมวย แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สี่ครับเปาวริศเสถียรยืนยงมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับนักมวยในทางค่ายนะครับ
สอง อัพอัพอัพเอาเลยมาเนี่ย เออนี่ซ้ายครับซ้ายนี่จับ อัพจับ อัพหนึ่งสอง อัพอัพเตะซ้าย อัพเออโน้มตัวมาข้างหน้าหนึ่งสอง หนึ่งสองไหมอัพอัพซ้าย อัพเอออีก เตะซ้าย อัพเออมายืดปืนก่อน สามสิบมาพร้อมกัน
อ้าว
พร้อมกันเด้อ นับพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนับหนึ่งหอนหาหาหอนหกหกหกหอน ตัวไหนโอ้หนึ่งหอนหาหาหกหาหกหอนสิบสิบสิบห้าห้ายี่สิบไปนับก่อนตัว
สิบ อ๋อสิบ
พร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง
ดัง
สี่ ห้า หก
เออหกไปนับหกไปนับหก
ให้นะพวก
เออเอาพร้อมกัน เออเอา
เก้า สิบ
เอา
สิบเอ็ด สอง
โอ้แข็งแรง
สาม
ขึ้นสุดลงสุดเอาไหมขึ้นสุดลงสุด
ห้า
เอาไหมขึ้นค้างไว้ก่อนเออค้างไว้ข้างบนเอา เอาเอาไหมลงลงไปนับหนึ่งลงไปแล้วขึ้นมานับหนึ่ง
หนึ่ง
ลงไป
หนึ่ง
แล้วขึ้นมาหนึ่งเออ
มึงได้คือลงสุดแท้
เอา เอาไหม เอาสิบเถื่อ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ให้ได้จังหวะ
หนึ่งครับ หนึ่งครับ
หายแล้วโอ้ยแล้ว
เออ เออเอา
อย่าให้ท้องแตะพื้นที่ล่ะมันบ่ได้แรงไงเออเก่งไว้
เมืองเมืองเมือง
นี่นี่นี่ดูดูดูวิธีการนี่
โต๊ะเขาพอดีเนาะ
นี่ นี่เห็นไหมอย่าให้ท้องแตะพื้นนะอย่าให้หน้าอกแตะพื้น
ตรง สองอันนี้ก็ตรงพอดีเนาะ
เออ
ไก่เคียงกันอันนี้มานี่ มานี่เบิ่ง
โอ้แปดร้อยคนเบิ่งหนึ่งลาย
เบิ่งนะบัดนี้ เบิ่งสิบอก
มันโหลดได้นี่แม่น
ไม่รู้นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆนะค่ายมวยจอนนี่กองปราบนะครับพาบุตรหลานของท่านมาร่วมซ้อมมวยกับผมได้นะครับเรามีเทรนเนอร์ชื่อดังระดับประเทศนะครับมาสอนมวยยามเย็นๆนะครับวันนี้เราได้ปวริศเสถียรยืนยงนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดตัวที่สี่นะครับเดินทางมาจากประเทศฮ่องกงเดินทางมาเป็นเทรนเนอร์ครูมวยให้นะครับ
เวลาชกเนี่ย ตัวโตเบิ่งหม่องใดเวลาชก เบิ่งหม่องใดตัวต่อสู้ เออเบิ่งตรงนี้เนาะเบิ่งส่วนนี้ขึ้นไป เบิ่งส่วนหน้าอกลงมาตรงนี้เนาะเบิ่งตรงนี้ลงมามันเห็นบ่ตรงนี้เวลาตรงนี้เบิ่ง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 เขาตรงนี้กับมันขยับตรงนี้กับมันตรงนี้ย่ามเขาถีบย่ามเขาถีบตัวเดิมเออถีบปั๊บเออปั๊บนี่ถีบมานี่ย่ามถีบถีบมาถีบถีบถีบมันต้องขยับถอยหลังนิดนึงนะ
นี่นะฮะนี่คือแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับปวริศเสถียรยืนยงนะครับอ่า สุดยอดเลยนะ
ได้รูปในเด็ก
มา ขยับถอยหลังนิดนึง
ได้รูปไหม
พร้อมกันใช่ไหม มันเขายืนอย่างเดียวถีบมายืนอย่างเดียวเนี่ยมันจะถือท้องเข้ามันบอกเขาต้อง ขยับถอยหลังเครื่องเก่าปึ๊บถีบมา ปั๊บ เอาเว้ยเห็นบ่ขยับถอยหลังนิดนึงปั๊บ ปั๊บ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เห็นบ่ถอยหลังนิดนึงมือซ้ายปัดมือขวาตั้ง เห็นบ่อีกถีบ ปั๊บทางนี้ก็ได้ถีบ
อ่า
ทางนี้ก็ได้ถีบ
อ่า
ทางนี้ถีบเนี่ยถีบท้องนี่ อีกถีบ นี่ถีบท้องไหม ถีบนี่เห็นบ่ปัดทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
อ่า อ่า
ถีบอีก ทางนี้เพื่อข้างนี้ถีบอีก
นี่
ทางนี้ เพื่อข้างซ้ายเห็นบ่ใส่มือเดียวเนี่ยมือซ้ายไกลกว่ามันง่ายกว่านะครับมือขวามือสูงอย่างเดียวมา บัดนี้ พวกตัวเฮ็ดสลับกัน ถีบสองเทือแล้วสลับกัน
นี่คือบรรยากาศการฝึกซ้อมมวยของน้องๆเยาวชนนะครับเพื่อห่างไกลยาเสพติดนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่าไปเล่นเกมนะครับ
เทือแรกเบิ้ง ผู้หนึ่งถีบสองเทือผู้หนึ่งเทือถีบมาเทือแรกว่างเด้อเบิ้ง โอ้ ย
ดีกว่าไปติดเกมงอมแงมนะครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนามือปราบบ้านนาแกตำบลละเวอำเภอพิบูลนะครับ
ถีบเทือแรกเนาะ เทือแรกใส่มือใส่ ถีบ ปั๊บถีบ
ผู้ปกครองท่านใดอยากพาบุตรหลานของท่านมาซ้อมมวย
ถีบมาเลย
เจอได้ยามเย็นๆทุกวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับเชิญนะครับ
เออ
วันนี้เราได้เทรนเนอร์ชื่อดังอีกหนึ่งท่านนะครับ
ปัดไปข้างซ้ายแล้วเตะซ้ายเทือแรกนะ
ปวริศเสถียรยืนยงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สี่ครับ
เทือที่สอง ถีบ ปัดไปข้างขวาเพื่อเตะขวา ปัดไปข้างขวาเตะขวาปัดไปข้างซ้ายเตะซ้ายที่ดอกบ่ปัดไปข้างซ้ายก่อนแล้ว จังปัดไปข้างขวามา
นี่ ซ้อมไปกินเหล้าแมลง
สองเทือสลับกันมาเอา
<laughs> ซ้อมไปกินเหล้าแมลง
เริ่ม ยกมือไหวกันก่อนเออ ถีบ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 ก่อนเตะทางนี้ สลับกัน เตะเตะตัวเงาเดี๋ยวเตะสี่ตัวเออ
คนบางหลายวะ
เก้าร้อย
ถีบ
กว่า
ครับ
กาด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 มวยมวยก็กาดด้วย
บอ ไว้ใส่มือใส่มือหนามวยใส่มวยขวา ใส่ขาขวาออกหน้า ใส่มือหนา
ยันยัน
เออใส่มือหนานี่บอก
ยันยัน
เออใส่มือนี่ มือใส่มือว่าใส่มือหนาถีบ
กาดในที่มวย
ปั๊บ
พอได้นะครับไอจีแพรภาพสดคุยกับ เอฟ ซี
ปั๊บ อ่ะ
ครับ
มือสูงก่อนมือสูงก่อน
บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
มา
ค่ายมวยอยู่ที่
ปั๊บเออ อีกปั๊บ
ทุ่งนามือปราบครับ
ปั๊บ
ค่ายมวยอยู่ที่ทุ่งนามือปราบบ้านนาแกตำบลละเวนะครับทุ่งนา
อีก
จอนนี่กองปราบเลยนะครับ
ปั๊บอ่าปัดไปทางคุณ
มือแรกผมผมซ้อมไปสแต็กเราเสียหรอครับส่วนเยาวชนเขา
ปั๊บใช่ใช่ปั๊บทางนี้
ต้องซ้อมจริงจังนะครับส่วนผมนี่
ไปมือสูง
เอาแห้งไปกินเหล้าครับ <laughs> วันนี้เราได้
ไอ้มือตกเนี่ย
แชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ
ไป
มาเป็นเทรนเนอร์นะครับ
ปั๊บ
เปาวริศเสถียรยืนยงนะครับ
เอออีก ปึ๊บปั๊บ เอออ่านั่น
นี่บรรยากาศ ค่ายมวยบ้านๆนะครับ
นั่นปั๊บ
นี่ครับ
เออ
แท็กเตอร์จอนนี่กองปราบกางเกงดำครับ เพชรอนันต์จอนนี่กองปราบกางเกงแดงนะครับนี่นี่นะฮะ
ก่อนจะเอารถ
อ่า
อีกปั๊บ
ครับผม
เฮ้ยเตะทางนี้ที่
บรรยากาศการฝึกซ้อมของเยาวชนน้องๆหนูๆนะครับ
ปั๊บเออ
วันนี้เราได้ เราได้ <laughs> บอกเพชรอนันต์มึงเห็นยัง
ปั๊บ
<laughs> มึงเสียหันหลังให้เขาเตะอย่างเดียวเลยวะ <laughs> เออ
คนถีบเนี่ยถีบพยายามถีบมันถือของเลยถีบมันถือของเลย อ่าพยายามถีบมันถือของเลย เอ๊บ ปั๊บปัง
อืม นี่ซุปเปอร์แบงค์จอห์นนี่กองปราบ
ปั๊บ ปังอ่าถีบมันถือของถีบตรงไหนมันถือของลองเบิ้งปึ๊บ
ครับผม
มา
บรรยากาศยามเย็นๆนะครับวันนี้เรามีเทรนเนอร์
เอาไหม
ครับ ปวริศเสถียรยืนยงนะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ
ปัดไอ้สิ
ครูมวยนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ปัดอีก
บักอ้วนไปขายบักม่วงครับปีเทอร์มันไปขายบักม่วง
เฮ็ดแนวนี้ ถีบของอยู่
มาเลยครับ
ไปมากลาง
ผู้ปกครองท่านใดจะพาบุตรหลานท่านมาซ้อมมวยมาออกกำลังกายเชิญได้เลยนะครับ
ถีบ
อ่า
ถีบ เอาเร็วเอาเลย
มัน
ไปกัดมวยก่อนเดี๋ยวเออเอาไหม ปึ๊บปังเออมา โอ้คือไป
บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนานะครับค่ายมวย บรรยากาศดีๆนะครับกลางท้องไร่ท้องนานะครับ อ่า
ไปมาสิดังมันมาจะได้ซ้อมมวยก่อน
ครับผมบรรยากาศยามเย็นๆ ห่างเพื่อสนับสนุนให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ อ่า
เออมาโอเคเข้าใจเนาะ
รู้จักออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
มาบัดนี้เดี๋ยวสิสอนลูกปั๊ม
วันนี้เราได้ปวริศเสถียรยืนยงนะครับมาเป็นครูมวย ครับ
แขนเขา เวลาปั๊ม จำไว้อย่างนึงขาเนี่ยต้องยุบ
มามาเลยครับบุตรผู้ปกครองท่านใดอยากพาบุตรหลานของท่านมาซ้อมมวย
พยายามแขนอยู่
ค่ายมวยของผมยินดีต้อนรับครับ
แขนอยู่นอกตัวพยายาม
อยู่ที่ทุ่งนามือปราบบ้านนาแกนะครับอำเภอพิบูลนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพาบุตรหลานของท่านมาออกกำลังกายมาเป็นนักมวยอยากชกผมจะพาไปขึ้นสังเวียน
เขาใน
นะครับ เรามีครูมวยดีๆ
เขาในแล้วแขนหน่อย
ระดับประเทศมาร่วมเป็นเทรนเนอร์นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านปวริศเสถียรยืนยงนะครับน้องเลิฟนะครับเมื่อวานก่อนเราได้จอมโหดอิมิเนนแอร์ ไปเราไปเนาะ
ทางขวาเนาะ แขนขวาอยู่ในปึ๊บ
ภาพนิ่งไหม ขึ้นว่าไทยภาพนิ่งไหมนะ
ไอ้ตีมาตีมาใส่ก่อนมาปึ๊บ เริ่มตี ตีมาพาให้เขาตีเขาขางขวา
บรรยากาศยามเย็นๆครับ
พอเขาตีเขาขางขวายกขาให้เบิ่ง
หากท่านใดจำได้ครับปวริศเคยชิงแชมป์กับช้างศึกนะครับมวยรอบปูนเสือ
ขาเดียว ขาเดียวเนี่ย มันง่ายตัวเวลาเขา
ครั้งที่สี่นะครับ
สลบ
แชมป์ตกเป็นของปวริศเสถียรยืนยงนะครับนี่เลยครับวันนี้ปวริศเดินทางให้เกียรติกับทางค่ายจอนนี่กองปราบ
ขวาดี ไป
นะครับ เด็กผู้หญิงก็ฝึกได้ครับเชิญนะครับค่ายมวยชื่อค่ายจอนนี่กองปราบนะครับ
แขนแห้งอยู่นี่เนาะ
ณทุ่งนามือปราบบ้านนาแกนะครับ
ถนัดขวาเนาะ
เรามีบรรยากาศแบบท้องทุ่งนานะครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆพยายาม
ค่ายมวย จอนนี่กองปราบนะครับ มีโอกาสมาเลยนะฮะมาซ้อมมวยมาออกกำลังกายร่วมกับผมนะครับ
เดี๋ยว จับ
ซ้อมมวยเสร็จ
มองนี้มันบ่มีแห้งมองนี้จับมองนี้บ่มีแห้งตรง ตรงในใน เออ ยกมือ นอน อ่า เวลาเขายกขา
หางเพื่อ
ย่ำเขาตีเขาไก่สุดหอด ตัวเนี่ยตัวก็ดึงเลยดึงเลย
โอเป้เบิ่งแม่
ดึงตัวขาหลังเก่า
เบิ่ง
เนาะมา เอา
เบิ่งอยู่
เฮ้ยเอาตีแรกไปหาจังหวะไอ้ ขาห่างขาห่างขาห่างขาอยู่ใน
บรรยากาศ
ขาห่าง
นะครับ
ขาห่างยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นขาห่าง
ความสุขของประชาชนคือความสุขของผมครับนี่ครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ
ใจเย็นดิล่ะ
อ่า โชคอนันต์กับแท็กเตอร์นะครับอ่า
ขาห่างขาห่าง
อ่า
ดัน
อ่า
ขึ้นดันขึ้น
อ่า
มือยังยุ่งยังยังอยู่
อ่าเมื่อเมื่อมึงจะหยุมตากันอ่า
ตากัน
อ่า
คือกอดคือกอดผู้สาวเลยมึงเดี๋ยว
อ่า ครูมวยนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ ใช่ครับเปาวริศเสถียรยืนยงครับ แชมป์มวยรอบปูนเสือ มวยเสือตัวที่สี่ของเมืองไทย
แขนสอดที่ละแขน
นะครับ
แขน
ไม่ต้องห่วงครับทีเด็ด
แขนสอดที่ละแขน
จอนนี่ทุกของแท้ทุกอย่างครับ ไก่ชนก็สายพันธุ์เงินล้านของแท้มวยก็ยอดมวยมาเป็นครูมวยของแท้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับเปาวริศเสถียรยืนยงอันนะครับนี่ทีเด็ดนะครับเพชรอนันต์นะครับนี่
แขนแขน
เพชรอนันต์กับแท็กเตอร์นะครับ
ขายืน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
เดี๋ยวเวลาตัวติดอยู่ไหน
อ่าอ่าเพชรอนันต์ นี่นี่อย่าหยุมตากันเนอะเออ
ออกมาออกจาก
อ่า
เวลาชกมวยตัวคือหูเอง
อ่า
ถอยมาไกลหอดเสียงตกออกมาไกลสอด
มาซ้อมข้อก็ได้ครับผู้ใดอยากมาสแต็กเราผมก็มาได้นะครับ
มากันมา
มา
สิโต
บอสกมวยก็มา กินเราก็ได้
ตาตา เอาเงินไว้แม่
อืม
เอาเร็วเร็วเร็วใกล้มาแล้ว
อืมใกล้แล้วอ้าว
มาพี่
อืม
โอเคมาวันนี้ปูกามทองก่อนเดี๋ยวพักกินน้ำมานั่งลง
อืม
ขาขัดกันขาขัด
อืม
ขาขัดกันมา เออมา
นี่คือบรรยากาศค่ายมวย
ขาขัดกัน
จอนนี่กองปราบนะครับณทุ่งนามือปราบบ้านนาแก
เอาเดี๋ยวเบิ้งนะบัดนี้ เบิ้ง
วันนี้เราได้แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สี่มาเป็นครูมวยนะครับ
ไล่ไล่ไล่
เปาวริศเสถียรยืนยงนะครับนะ
ไล่โมเมนต์เออ
มาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ
เอาแบบ แบบนี้ตลอดเด้อแบบนี้ตลอดเออแบบนี้ตลอดเดี๋ยว
ครับ ฝากไปถึงบุตรหลานและก็ผู้ปกครองท่านครับท่านใดอยากจะพาบุตรหลานของท่านมาซ้อมออกกำลังกายเชิญครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเที่ยวเล่นทุ่งนาผมครับบรรยากาศยามเย็นนะทุ่งนามือปราบนะครับ
เอออะไรก่อนเอาสามสิบเด้อเอาพร้อมกันเด้อ
ครับผม
สามสูงสูง สี่
ได้วอไหววอเพชรอนันต์
ห้า
<laughs>
หกสูง
ไหววอเพชรอนันต์เออ
เจ็ด
สอดไหมสอดไหมเออ
แปด
อืม
เก้าแตะอะไร
อ่าหัวแดงๆกางเกงแดงนี้คือทีเด็ดของค่ายนะครับ
หนึ่ง
เพชรอนันต์จอนนี่กองปราบชกมาแล้วสองครั้งแพ้ทั้งสองครั้งครับ
สาม สี่
อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ
ห้าเฮ้ยเร็ว
มีโอกาสผ่านมาครับมีทั้งค่ายมวยมีทั้งฟาร์มเพาะพันธุ์ไก่ชนสายพันธุ์เงินล้านนะครับ
แปด
มีทั้งที่พักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับมีแพนะครับมีทุกอย่างครับ มาเที่ยวทุ่งนามือปราบได้เลยครับตอนนี้บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนามือปราบนะครับ
สี่
โอ้ย
อย่าเรียนนะเทคเตอร์เร็วเร็ว
ห้าอย่าเรียนอย่าเรียนเดี๋ยว
อย่าเรียน
หก
เดี๋ยวดิแม่
อย่าเรียน
เจ็ด
ตั้งใจสอบ
เร็วใกล้แล้วเร็ว
ขาไหนสอดเข้าใจขา
แปด
สอดกันเขา
เก้า
ไปอีกงับออกไปอีก
สิบ อ่ากินน้ำก่อนเดี๋ยวนี่ใส่นวมมาก่อนนะ นี่
อ่า
รายการสนุก
เนี่ยวันนี้เราได้ปวริศเสถียรยืนยงนะครับมาเป็นเทรนเนอร์
เจอเจอน้ำไหมพี่
สุดยอดเลยครับครูมวยชื่อดังนะครับ อ่า
เอาของเบิดเลย เอาให้น้อง
มีโอกาสมาเที่ยวนะครับบรรยากาศดีๆนะครับณท้องทุ่งนามือปราบยามเย็นๆนะฮะ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาผมนะครับบรรยากาศเนื้อที่หกสิบไร่นะครับ ริมถนนดำ เส้นทางจากอำเภอพิบูลมังสาหารไปอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ อ่ามีทั้งบรรยากาศโฮมสเตย์มีฟาร์มเพาะพันธุ์ไก่ชนสายพันธุ์เงินล้าน มีค่ายมวยนะครับมีสนามฟุตบอลนะครับมีบ่อปลามีสระว่ายน้ำนะครับมีโอกาสมาเที่ยวกินเหล้าครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอ่า มีโอกาส มาเที่ยวท้องทุ่งนามือปราบบรรยากาศยามเย็นวันนี้เพิ่งกำลังไถนะครับหว่าน หว่านข้าวนะครับ มีโอกาสมาสแต็กเหล้ากับผมนะครับ อ่านี่คือตัวอย่างในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและก็ต่อชุมชนนะครับสร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆเยาวชนให้หันห่างไกลยาเสพติดดีกว่าไปติดเกมติดการพนันไปติด สิ่งไม่ดีนะครับ เขาก็มาซ้อมมวยกันยามเย็นๆนะครับผู้ปกครองเขาก็ให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้ค่ายมวยนี้เราได้รับเกียรติจากเปาวริศเสถียรยืนยงนะครับ ยอดมวยแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับนี่ครับ เดินทางมาจากประเทศฮ่องกงเลยนะฮะอ่า เราได้เปาวริศเสถียรยืนยงนะครับ
ส่งไปได้ตัว
ให้กับค่ายมวย
เดือนหน้า ครับ
ค่ายมวยจอนนี่กองปราบนะครับ
ส่งไปใส่มันดี บ่มี จะกิโล
นี่คือซุปเปอร์แบงค์จอนนี่ โอ้แบตเบิด
สองมาเนี่ย